น้ำหอมค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ สิค่ะ หอมมากเลย
อันนี้มิราเคิลอะไรเอ่ย
มิราเคิลลัง ลังลงค่ะ
ไม่มันเป็นของรุ่นเนี่ย ในลองกิน
ค่ะ
เรียนนะคะ
มิราเคิล นี่ค่ะ
มองเพลินมองเพลิน
สอบถามได้นะคะ หอมไหมคะ
ก็เหมือนกันเหรอ
ค่ะ ค่ะ บ บ บางคู่ก็เหมือนกันนะคะ แต่อย่างงี้มันได้คู่เดียว เพราะว่าคนละราคา <chuckles> ให้หนูแนะนำไหมคะ?
มันเป็นตัวอย่างแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไอ้นี่เนาะมันเป็นตัวอย่างแต่มันไม่ได้ตรงปกเลยใช่ไหม
Tester ก็
ไม่ถึงกับตรงปกทีเดียวใช่ไหมเออโอเคจะอยู่
ใช่ค่ะแต่ก็อยู่ทนนะคะ สมมุติว่าถ้าหนูใช้เนี่ย หลอดหนึ่งเนี่ย ใช้ได้ สอง วันแล้วก็ติดติดตัวใช่ค่ะ
ติดใช่ไหมเพราะว่า
อันนี้ก็ฉีดตามเสื้อผ้า
ปกติใช้มิราเคิลนี้แหละแต่ว่าพอฉีดแล้วมัน
เหรอคะ อือฮึ
เออมันจะคนละไอ้นี่
ใช่เหมือนพกพาค่ะ ไปไหนเราก็ฉีดได้ แต่ถ้าให้หนูแนะนำนะคะ อันนี้ก็หอมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หอมหวาน แล้วก็ยิปแซงนี่หอมแบบเท่ๆ
ขอยิบแซงนะขอขอยิบแซง
ค่ะ ออกไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
รังโคมมันก็จะติดใช้รังโคมนี่แหละ
เหรอคะ
ค่ะ
อันนั้นก็หอมแบบเท่ ๆ
จะลอง
ค่ะ อันนี้ก็หอมแบบอ่อน ๆ แต่อันนี้ไม่มีเทสเลย ค่ะ
เข้มเข้ม
เข
เออหอมเข้มเข้มมันเดี๋ยวจะลองไปให้เขาดูถ้าแล้วมีขวดใหญ่ไหมผู้หญิงผู้หญิงแต่เขาเป็นคน
้มๆเหรอคะ? เอ่อของผู้ชายเหรอคะของผู้ชายเหรอคะอ๋อผู้หญิง
ไอเนี่ย
ทำงานเยอะ ๆ
เออใช่
แต่ที่ว่าคนอย่างงั้น ช เนี่ยค่ะ ยิปแสงเนี่ยแหละ เขาจะใช้ตัวนี้ ที่ว่ามีลูกค้าที่แนะนำไปอะนะคะ
ก็เดี๋ยวจะลองเออแต่ไม่มีขวดใหญ่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่มีขวดใหญ่ค่ะ สามสิบห้า บาท สามคู่ร้อยนะคะ อันนั้นก็หอมนะคะ Dior ค่ะ ลองไหมคะ นี่ลองแล้ว
อ่ะลองลองลอง
อันนี้สีเขียวนี่อันใหญ่ไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ สอง คู่ค่ะ มันเป็นตุ้มเล็กนะคะ แต่อันนี้ เอ่อ คู่เดียวมันเป็นอีก อีกราคาหนึ่งค่ะ
เราได้ต้นใหญ่ เวลาใส่นี่
อ่าเดี๋ยวสอนวิธีนะคะ
ใส่ยังไงอ่ะ
เวลานั่นเหมือนแป้งพับเลยค่ะนะคะ ตัวหนังสืออยู่ข้างบน เวลาเราเปิดก็เปิดอย่างนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็มาเก็บได้
ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาออกเอาใช่ เอาแป้นออกแล้วก็ใส่ได้เลย
ไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นดอกไม้ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้สีเขียวใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ใหญ่เลยขอโทษนะ
ค่ะ มีลองนะคะ
อันนี้ของยิปแซง
ใช่
สีเขียวไม่มีอันใหญ่
แต่ขอดูยิปแซงทีเดี๋ยวลองดู
ยิบแซงค่ะ
เดี๋ยวลอง
ฉีดเสื้อไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา ขอโทษทีไม่เป็นไร
บางทีปิดแรงไปหน่อย <laughs> แม่ค้านี่หอมทั้งตัวด้วยนี่ ค่ะ สนใจคู่ไหนคะ คู่นี้ไหม
อยากได้สีเขียวอ่ะแต่ว่าต้องใหญ่
ฮะ
ต้องใหญ่ไม่มีสีเขียวเลย
ไม่มีสีเขียวอย่างนี้ได้ไหมคะ น้ำเงิน น้ำเงินฟ้าได้สองคู่ อันนี้ ใช่
เล็กไปหน่อย
เล็กไปใช่ไหมคะ แล้วก็ค่ะ
อยากได้ต้องใหญ่แล้วก็สีเขียว
แล้วก่อน เดิน อ๋อ ไม่มีสี
ใช่เลย
ออกใช่
สีนี้สีดำมีเยอะ
แล้วก็อย่างนี้ไหมคะ ชอบไหมอ่ะ อ่อนลงแล้วเนาะ
มีเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวก็มุกค่ะมุก
ไอ้ขอดูอันนี้ที
อ๋อ อันนี้เหรอคะ
ไม่มี
อันนี้ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับน้ำผึ้งผสมมายองเนส เอ๊ะ ผสมกับอะไรคาราเมลหอม เป็นทุ่งดอกไม้เลยค่ะ หวานมากเลย
ตัวไหนที่เป็นกลิ่นแนวดอกไม้จากอันนี้และอันนี้
ดอกไม้ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีตัวอื่น
แล้วดอกไม้ที่ว่าอ่อนๆเลยยังสิ
อันนี้อ่อนมากไหม
ก็ไม่ไม่อ่อนมากหรอกอยากจะซื้อให้แต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวลองสองอันนี้ลองดูไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
เดี๋ยวลอง